ถามนะคะว่า คุณว่า เพลงไทยลูกทุ่งมีเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ แล้วขอถามหน่อยสิคะว่าเพลงคันหูเอกลักษณ์ตรงไหนคะ เอกลักษณ์ตรงไหนคะถามหน่อยสิคะ แล้วคุณบอกว่าท่าเต้นและเพลงเชฟบางอาภาพรล่ะคะ และเพลงคันหูล่ะคะท่าเต้นมันเป็นเอกลักษณ์ตรงไหนคะ มันเป็นที่นิยมเหรอคะถามหน่อยสิคะ แล้วคุณบอกว่ามันเป็นกุลสตรีแล้วคันหูมันกุลสตรีตรงไหนคะใส่เสื้อกับกางเกงในเป็นกุลสตรีตรงไหนคะถามหน่อยสิคะ แล้วขอถามหน่อยสิคะว่า คุณบอกว่าเพลงไทยสากลเอาเนื้อร้องต่างประเทศมา และขอถามหน่อยสิคะว่าปีเตอร์โฟร์ไฟที่ร้องเพลงว่า 40 40 45 ยี่แนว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 มันเพลงภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะขอถามแค่นี้แหละค่ะ และคุณบอกว่าเพลงไทยลูกทุ่งโกอินเตอร์และเพลงอะไรโกอินเตอร์คะ และทำไมคุณต้องกลับไปถามเพื่อนว่าเพลงอะไร คุณทำไมไม่มีความรู้มาอธิบายคะ และบอกว่าเพลงไทยลูกทุ่งเป็นพวกทำนองเสนาะเพื่อเธอ แล้วมาถามหน่อยสิคะ คุณเราเอาเพลงคุณเราเอาเด็กไปฟังสิคะ มันจะหลับไหมคะ หลับเหรอคะ และมันมีความเอกลักษณ์ตรงไหนคะเพลงไทยลูกทุ่ง แล้วคุณบอกว่า ประกวดลูกทุ่งแล้วฉันถามหน่อยสิคะว่าเพลงไทยสากลมีเวทีประกวดเยอะมาก ลูกทุ่งมีอะไรบ้าง และที่โด่งดังมีอะไรบ้างคะ ที่โด่งดังมีอะไรบ้าง แข่งกับพี่มี่ไหมคะ แข่งกับพี่เบิร์ดไหมคะ แข่งกับใครบ้าง ขอถามหน่อยสิคะ
อะไรกันวะเนี่ย มันจะต่อยกันยังไงวะ
และฉันจะบอกว่าเพลงไทยสากลนะคะ มีการเปิดรับเพศที่ 3 และอายุมากกว่าเพลงไทยลูกทุ่งค่ะ คุณลองดูตัวอย่างนะคะว่าเพลงไทยลูกทุ่งมีใครเป็นกระเทยหรือเป็นเกย์มาร้องเพลงบ้างมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนดูนะคะว่าเพลงไทยสากลใครเป็นเกย์ใครเป็นกระเทยมาร้องเพลงบ้าง อย่างเช่นพี่มัมลาโคนิเป็นกระเทยร้องเพลงดังไหมคะตอนนี้ ทุกคอนเสิร์ตหรือทุก แล้วแต่คุณค่ะใช่ไหม แนะนำของเกย์สากลค่ะ ทุกคอนเสิร์ตหรือทุกเดี่ยวก็จะมีคุณมัมลาคอนิไป เพลงที่ดังกว่าพี่มัมคือ ผิดที่เราเจอกันช้าไป หรือจะเป็นคุณอ๊อฟปองศักดิ์เป็นชายที่ก็ออกยอมรับแล้วว่าเป็นเกย์คุณรู้สิคะว่าเพลงลูกทุ่งมีไหมที่จะเปิดโอกาสหรือเปิดเวทีให้คนที่เป็นเพศที่ 3 ออกมาร้องเพลง